จะได้เงินคืนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Everything Talk นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการคืนเงินประกันนะ ผมก็ทำเงินไฟฟ้าเนาะ ไม่พูดเรื่องคืนเงินประกันก็คงไม่ได้เนาะ มันเป็นประเด็นสำคัญอยู่นะครับ ตอนนี้ในกลุ่ม ไลน์ในเน็ตในอะไรเนี่ยเขาแชร์กันเนาะ ทุกคนจะเห็นว่าเขามีแชร์กันว่าให้ลงทะเบียนโน่นนี่นั่นแล้วคุณจะได้เงินประกันคืนใช่ไหมครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการคืนมันคือยังไงนะครับ เริ่มแรกเนี่ยคุณต้องนะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือไปที่เว็บที่เขาบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะเว็บนะว่ามันเว็บอะไรยังไงนะครับ ก็พอคุณไปที่เว็บนะครับคลิกที่ลิงก์หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เสร็จแล้วนะคุณก็กรอกนะครับ ส่วนมากมันจะถามเป็นบ้านเลขที่นะตัวเลขบัตรประชาชนอะไรพวกนี้คุณไม่ต้องห่วงนะครับกรอกไปเลยปกตินะครับ คุณไม่ต้องห่วง คือไฟฟ้าเขามีข้อมูลคุณอยู่แล้วนะครับ คุณไม่ต้องห่วงเฮ้ยทำไมฉันต้องมากรอกเลขบัตรประชาชนกรอกสมุดบัญชีอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องห่วงนะครับ ไฟฟ้ามีหมดถ้าคุณเป็นผู้ใช้ไฟของไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้ามีเลขบัตรนะครับมีบ้านเลขที่อะไรของคุณแล้วแหละ แต่เขาต้องการการยืนยันตัวตนอีกทีนึงว่าคุณทราบจริงไหมว่ามิเตอร์ลูกเนี้ยมันเป็นของใครยังไงนะครับ ซึ่งเขามีระบบลิงก์กันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเอาลิงก์ที่ผมให้เนี่ยนะครับที่ใต้ช่องเนี่ยนะคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กรอกตามขั้นตอนมาเลยนะครับ เมื่อเสร็จขั้นตอนปั๊บเขาจะให้คุณลงว่าคุณจะรับเงินคืนทางไหนนะ โดยวิธีการรับเงินคืนเนี่ยมันก็จะมีทั้งผ่านพร้อมเพย์นะรับเงินสดหน้าเคาน์เตอร์นะโอนผ่านบัญชีนะคร่าวๆนะครับ ซึ่งให้ผมแนะนำณสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็เอาผ่านพร้อมเพย์ง่ายสุดนะครับ ใครมีพร้อมเพย์ผ่านพร้อมเพย์เลยไว ผมรับประกันว่าไฟฟ้าน่าจะคืนเงินไวสุดคือผ่านพร้อมเพย์นะครับแล้วก็ท่านที่กังวลใจนะครับว่าฉันอยากมาทำที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับมันน่าจะเร็วกว่าเชื่อผมเถอะครับไม่ต้องมาที่ไฟฟ้าครับถ้าเอกสารคุณพร้อมทำผ่านแอปครับไวกว่าเดี๋ยวนี้ระบบมันออนไลน์กันหมดครับคุณมาทำหน้าเคาน์เตอร์กรอกเอกสารอะไรวุ่นวายเสียเวลาเดินทางนะครับเสี่ยงติดโรคอีกนะครับทั้งพนักงานทั้งผู้ใช้ไฟจะติดโรคด้วยกันเนี่ยไม่ต้องมานะครับคุณกรอกผ่านแอปเลยนะครับเดี๋ยวแอปมันจัดการลิงก์ให้หมดนะครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของมิเตอร์โดยตรงนะครับย้ำการคืนเงินประกันการใช้ไฟเนี่ยเขาคืนให้เจ้าของมิเตอร์โดยตรงนะครับก็คือคนที่ทำหน้าที่ขอมิเตอร์นะครับคือคนแบบคนนั้นอ่ะจะเป็นคนที่ได้ค่าใช้ไฟคืนนะครับคือคุณต้องมั่นใจว่าหนึ่งมิเตอร์เนี่ยเป็นของคุณแน่นอนสองชื่อเจ้าของมิเตอร์เนี่ยเป็นของคุณนะครับคุณถึงไปกรอกนะครับคุณเอาของคนอื่นไปกรอกไม่ได้นะครับไปเอาเลขบัตรอะไรของเขาก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าพร้อมเพย์มันผูกบัตรประชาชนนะครับอย่าลืมนะครับเพราะนั้นต้องเป็นเจ้าตัวล้วนๆคราวนี้มันจะมีคำถามขึ้นมาอ่าช่วงตอบคำถามนะครับคำถามขึ้นมาว่าถ้าเป็นเจ้าของคนเดิมตายถูกต้องไหมครับข้อแรกเจ้าของคนเดิมตายทำยังไงดี แยกประเด็นอย่างนี้ก่อนนะครับเจ้าของคนเดิมตายคุณเป็นลูกหลานสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับของเรานะครับขอหม้อลูกนี้ไว้เราไม่เคยได้มาเปลี่ยนชื่อสักทีตอนท่านมีชีวิตอยู่ตอนนี้ท่านเสียไปแล้วนะครับถ้าเราเป็นลูกนะครับเป็นผู้เขาเรียกว่าผู้สืบสกุลนะครับ ผู้สืบมรดกเนี่ยให้นำใบเสียชีวิตของเจ้าของหม้อนะครับที่เป็นญาตินะครับที่เป็นเจ้าของหม้อจริงๆคือ เป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะครับลุงป้าน้าอาไม่ได้นะไม่ได้นะคุณต้องเป็นลูกเขานะคุณเป็นลูกคุณก็ต้องเอาใบมรณะมานะครับสมมติว่าลูกมีกัน สามสี่ คนมันเหมือนมันเหมือนการสืบมรดกนะครับคือสมมติมีลูกกันสองคนคุณพ่อเสีย ลูกสองคนนี้คนใดคนหนึ่งอยากรับเงินประกันถูกต้องไหมครับ ก็ต้องมาทั้งสองคนนะครับโดยให้คนใดคนหนึ่งเปลี่ยนเป็นชื่อคนนั้นนะครับแล้วขอรับเงินคืนนะครับโดยการเอาน่าจะเป็นใบมรณะบัตรเขาเรียกนะครับ ของคุณพ่อนะครับสมมุติมีกันสองคนก็ต้องมาสองคนนะครับมีสามคนก็ต้องมาสามคนแล้วต้องให้คนใดคนหนึ่งนะครับโอนเปลี่ยนชื่อไปเป็นเจ้าของหม้อนะครับแล้วคนนั้นก็เป็นคนรับเงินเหมือนการสืบมรดกทั่วไปครับเพราะว่าอย่าลืมนี่มันก็เป็นเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของหม้อเสียชีวิตต้องเป็นญาตินะครับลูกหลานเท่านั้นนะครับมาขอซึ่งมันก็จะมีกรณีอ้าวแล้วถ้าเขาไม่มีลูกหลานล่ะอันนี้ก็ลำบากนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะถ้าไม่มีลูกหลานถ้าคุณอยากได้จริงเงินมันสองสามพันเนี่ย ก็อาจจะต้องสืบมรดกกันยาวเลยนะครับว่าใครเป็นคนรับช่วงมรดกต่อตกทอดกันมานะครับซึ่งได้ครับไฟฟ้าไม่เอาอยู่แล้วไฟฟ้าไม่ยึดเงินหรอกครับแต่ว่าคุณก็ต้องทำให้ถูกต้องนะครับหาผู้จัดการมรดกมาใครจะเป็นคนรับเพราะว่าหม้อมิเตอร์เงินประกันก็เหมือนเงินมรดกครับต้องหาคนมารับนะครับซึ่งอาจจะต้องเตรียมเอกสารเยอะหน่อยเสียเวลาเยอะหน่อยนะครับคุณก็ต้องคิดนะครับมันคุ้มค่าไหมนะครับแต่ถ้าเจ้าของหม้อไม่อยู่ญาติพี่น้องทำอะไรไม่ได้นะครับไม่ตายคนไม่ตายเนี่ยไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะครับต้องเป็นเจ้าของอย่างเดียวนะครับ คาดว่าต้องเป็นเจ้าของอย่างเดียวถ้าจะมาเซ็นมอบอำนาจย้ายหม้อเนี่ยก็ต้องมาน่าจะต้องมายืนยันตัวตนที่ไฟฟ้าก่อนนะครับอย่างเช่นว่าผมนายกนะครับอยากให้หม้อนายขอนะครับก็ต้องมาทั้งนายกและนายขอนะครับมาเซ็นโอนย้ายชื่อนะครับต่อหน้าเจ้าพนักงานนะครับอันนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะเป็นแบบว่านายกทำหนังสือว่าลอยๆอันนี้ไม่น่าจะได้นะครับคาดว่าแต่ก็ยังไม่เจอเคสแบบนี้นะครับอันนี้เรียบร้อยเนาะขั้นตอนการรับเงินประกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรใต้ช่องไว้ให้นะครับเข้าเว็บไหนนะครับมาถึงที่ราคาเงินนะครับจะได้เงินกี่บาทนะครับซึ่งเอกสารน่าจะออกไปแล้วแหละอ่าเรามาพูดเรื่องราคาเงินหม้อของประชาชนทั่วไปนะครับตามต่างจังหวัดจะเป็นหม้อห้าแอมป์ ห้าทับสิบห้านะครับหม้อห้าแอมป์ทับห้าทับสิบห้าในตอนเราขอไม่ว่าจะยุคไหนแหละมันไม่ถึงพันรวมเงินประกันรวมค่าติดตั้งเนี่ยมันไม่น่าจะถึงพันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้เงินคืนสามร้อยบาทครับสำหรับท่านที่มีหม้อห้าแอมป์ง่ายๆครับเดินไปหน้าบ้านนะครับเอาบิลไฟเราเนี่ยเรามีบิลค่าไฟใช่ไหมครับเดินมันจะมีตัวเลขบอกนะครับว่า พี เอ อะไรตัวเลขหม้อนะครับเราเดินไปเลยแล้วเราไปดูนะครับหน้าหม้อเขาจะเขียนไว้ว่าห้าทับสิบห้าหรือสิบห้าทับสี่สิบห้า เราไปดูเราจะรู้เลยว่าเราได้เงินคืนเท่าไหร่นะครับง่ายๆแล้วหม้อสิบห้าได้เท่าไหร่หม้อสิบห้านะครับจะได้เงินคืนถ้าเป็นระบบหนึ่งเฟสนะครับสิบห้าทับสี่สิบห้าจะได้เงินคืน สองพัน บาทนะครับ เพราะปกติเราติดหม้อสิบห้าทับสี่สิบห้าเราจะเสียเงินประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่พัน กว่าบาทเราก็จะได้เงินคืนประมาณ สองพัน บาทนะครับก็ถือว่าโอเคนะได้ตั้ง สองพัน หม้อสิบห้าในระบบสามเฟสเนี่ยเราจะได้เงินคืน หกพัน นะครับถ้าหม้อสามสิบล่ะหม้อสามสิบส่วนมากจะเป็นร้านค้าแล้วนะครับขนาดใหญ่เป็นร้านค้าบ้านคนไม่ค่อยมีผมไม่ค่อยเจอหม้อสามสิบเท่าไหร่นะครับก็จะได้เงินคืนถ้าเป็นหม้อซิงเกิลนะครับหม้อสามสิบได้เงินคืน สี่พัน บาทนะแล้วถ้าเป็นระบบสามเฟสนะครับจะได้เงินคืนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหม้อสามสิบเนี่ยเขาขอกันประมาณ สามสี่หมื่นนะครับ ก็เคลียร์แล้วเนาะเรื่องการขอคืนเงินประกันมิเตอร์นะครับ ไม่ได้ได้ สามพัน ทุกท่านแบบที่รัฐบาลบอกนะครับ ได้ตามขนาดหม้อกับเงินที่คุณวางไว้กับไฟฟ้านะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะมีกระแสว่าเฮ้ยไฟฟ้าเงินไปทำอะไร ไฟฟ้าแยกเงินไว้ต่างหากนะครับ ไฟฟ้าไม่เคยมั่วเรื่องเงินนะครับ ไฟฟ้าแยกไว้แล้วว่านี่เงินประกันก็อยู่กองหนึ่งนะครับ แล้วก็มีนโยบายคืนเงินดอกเบี้ยเงินประกันก็เริ่มคืนดอกเบี้ยให้แล้วนะครับเพื่อปีนี้นะครับ แล้วก็รัฐบาลมาให้เงินคืนหมด ไฟฟ้าก็ยินดีคืนให้นะครับ ขอแค่ทุกท่านทำให้มันถูกต้องนะครับ มันสามารถขอได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เริ่ม ยี่สิบห้า นะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วไปขอยังไม่ได้เนี่ยอย่าแปลกใจ คลิปนี้มันยังไม่ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า แล้วไม่มีกำหนด ไม่มีกำหนดยกเลิกนะครับ ยังไม่มีประกาศยกเลิก เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบมากก็ได้นะครับ พร้อมแล้วก็จัดการค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ได้ทุกท่านนะครับ ถ้าเอกสารครบนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของหม้อที่ถูกต้องนะครับ ได้เงินคืนแน่นอน ไฟฟ้าไม่อมเงินแน่นอนนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปแล้วจะเริ่มคืนเงินวันที่ สามสิบเอ็ด มีนานะครับ โดยผมคาดการณ์ว่าท่านที่ลงผ่านระบบพร้อมเพย์เนี่ยจะได้ก่อนเพื่อนแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบออนไลน์ซึ่งมันเร็วนะครับ โอเคนะครับ แล้วท่านไหนมีปัญหามีข้อสงสัยก็ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำถาม พี่ๆในไฟฟ้าให้นะครับ แผนกอื่นให้นะครับ เพราะว่าแผนกผมทำช่างซ่อมบำรุงนะครับ ผมก็อาจจะไม่แม่นอาจจะมีตกหล่นนะครับ แต่ท่านไหนสงสัยเนี่ยถามข้างล่างให้ผมจะหาคำตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนถึงท้ายคลิป ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ